สนับสนุนโดยคั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรล ตราสามแม่ครัว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการแค่คิดชีวิตก็เปลี่ยน รายการที่พูดถึงแนวความคิดนะครับ ที่จะเปลี่ยนชีวิตของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสุขเรื่องของความสำเร็จ ผมวรธนัทนับหน้ารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับ หัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยมีชื่อว่าการตลาดโคตรเซียนครับ การตลาดเกี่ยวข้องอะไรกับการเปลี่ยนชีวิต เราจะคุยเรื่องนี้นะครับกับแขกรับเชิญของเรา ก็คือคุณวยากรคงสุวรรณพานิชหรือเทรนเนอร์ป๊อปนะครับพ่อมดปลดหนี้ที่เราเคยพบกันไปแล้วนั่นเองเทรนเนอร์ป๊อปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
คำถามแรกเลยครับตกลงเรื่องของการตลาดเนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกับคนที่ไม่ได้ทำการค้าขายไหมครับ
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยครับการตลาดเนี่ยครับมันอยู่ทุกอณูของโลกใบนี้เลยนะครับ
อืม
นะครับถ้าหากว่าคนที่เข้าใจในเรื่องของการ present นะครับมนุษย์เนี่ยถูกการตลาดบ่มเพาะมาตั้งแต่สมัยยุคยุคหินแล้ว
อืม อืมอืมอืม
นะครับยุคนั้นเนี่ยถ้าใครมีพละกำลังเยอะๆก็คือการตลาดในเรื่องของมีการใช้แรงเยอะๆก็จะได้ครอบครองแข็งแรง
อืม แข็งแรง อ่า
นะครับในเรื่องของต้องมีกล้ามเป็นมัด
ครับ
นะครับต้องบึกบึนต้องยกของหนักได้นั่นคือการ
อืม
present ตัวเองให้เป็นเป็นจุดเด่น
ครับ
นะครับพอมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยยุคของกำลังมันหมดไปละก็มาโฟกัสที่ความสวยความงามนะครับบุคลิกโดดเด่นคือทำไมคนถึงสนใจในเรื่องของการแต่งตัว
อืม ครับ อืม อืม
การแต่งตัวก็คือการตลาด สมมติว่าผู้หญิงสองคนคนหนึ่งไม่ได้ทาปากหน้าตาเรียบๆอีกคนหนึ่งแต่งหน้าแล้วก็ทาปากแดง
อืม ครับ อืม
ถามพี่บอยครับสายตาพี่บอยจะไปมองที่ใครก่อน
อ๋อแน่นอนคนที่ดูสวยงามกว่าคือผมผมนึกอย่างนี้นะเทรนเนอร์ป๊อปครับเวลาเราไปจับจ่ายสินค้าเนี่ยครับอย่างเช่นเอาง่ายๆนะไปซื้อผลไม้เนี่ยมีผลไม้สองลูกเหมือนเหมือนกันลูกหนึ่งหน้าตาดูสวยลูกหนึ่งดูหน้าตาขี้เหร่ขี้เหร่หน่อยเหมือนที่เทรนเนอร์ป๊อปถามผมเมื่อสักครู่ถามว่าผมหยิบอะไรผมก็เลือกสวยๆก่อนเนาะประเด็นเป็นอย่างนั้นใช่ไหมเทรนเนอร์ป๊อป
ใช่ครับครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับนี่ก็คือการตลาดครับฉะนั้นแล้วการการตลาดก็คือทุกอย่างบนโลกนี้คือการตลาดหมดเลย
อืม
นะครับถ้าหากว่าเราเข้าใจเรื่องของการตลาดแล้วเนี่ยมันก็สามารถผลิตเป็นผลประโยชน์ให้กับฝั่งใดฝั่งหนึ่งได้
อืม
ก็คือการเคลื่อนสินค้านั่นเอง
อืม
ถ้าหากว่าเราเข้าใจสินค้าเราแล้วสามารถทำให้สินค้าเนี่ย
อืม
ให้ลูกค้าเกิดความต้องการในสินค้านั้นก็คือระบบของการตลาด
ครับ ครับ
ครับ
อ่าคราวนี้กลับมาที่ตัวของเราทุกคนเนี่ยนะครับ ดังนั้นก่อนที่จะเคลื่อนสินค้าเนี่ยมันมีอะไรที่ต้องดูแล มีอะไรที่ต้องระวัง หรือมีแนวคิดอะไรที่เราต้องมีก่อนไหมครับก่อนจะเคลื่อนสินค้าคือตัวเราให้คนอื่นเนี่ยฮะ
ครับ ครับจริงๆแล้วการการทำสินค้านี่นะครับอย่างแรกก็คือต้องง่าย
อืม
งอกงาม
ครับ
นะครับ แล้วก็สามารถต่อยอดได้นะครับ สินค้าบนโลกใบนี้นะครับ ตอนนี้เป็นยุคของสมาร์ทโฟนทำไมสมาร์ทโฟนถึงเติบโตเร็ว
อืม
พี่บอยทราบไหมครับ
อืม ผมว่ามัน มันต้องใช้ มันต้องใช้
ครับ สมาร์ทโฟนเป็นอะไรที่ง่าย
ครับ
นะครับ สตีฟ จ็อบส์เนี่ยได้คิดนวัตกรรมที่ง่าย นี่คือวลีเปลี่ยนโลกเลยนะครับต้องง่าย
อืม ครับ ครับ
การตลาดที่สำคัญคือต้องง่ายแล้วก็เข้าถึงทุกทุกคน
อืมอืม
หมายความว่าโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเดี๋ยวนี้นะครับ เด็กเล่นได้ไหมครับ
อืมเล่นได้เล่นได้ครับ
เล่นได้เอามือไปนั่งเขี่ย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 เห็นไหมครับแล้วทุกอย่างง่ายหมดเลย
ครับ
ถ้าไม่มีการ ทัชที่หน้าจอ มันก็จะตัดเองอัตโนมัติเห็นไหมครับปุ่มก็น้อย
ครับ ครับ อืมอืม
ซึ่งย้อนไปดูยุคเมื่อก่อนนะครับ
อืม
หลายค่ายโทรศัพท์ปุ่มเยอะแยะไปหมดเลยต้องกดโน่นกดนี่ปวดหัว
เออ เต็มไปหมดครับ
ฉะนั้นแล้วก็ทำให้มันง่ายๆ
อืมอืม
นะครับง่ายงอกงาม แล้วมันจะทำให้แบรนด์ของเราเนี่ยมันติดทนนาน
อืม อืม
สำคัญก็คือความเป็นแบรนด์เนี่ยจะต้องเป็นแบรนด์ที่เฉพาะนะครับสินค้าที่เป็นเฉพาะมีน้อยเจาะจง
อืมอืม
เจาะเจาะกลุ่ม
อืม
เจาะกลุ่มความต้องการเนี่ยยิ่งทำการตลาดได้ดี
อืมอืม
ครับสมมติว่าวันนี้เอาเป็นผมแล้วกันเทรนเนอร์ป๊อปพ่อมดปลดหนี้ในประเทศไทยมีกี่คนครับ
ครับ ครับ อืม คนเดียว
มีคนเดียว ฉะนั้นแล้วสินค้าของผมเนี่ยเป็นสินค้าที่มีราคาสูงละ
อ่า
เพราะทั้งประเทศมีชิ้นเดียว
อืม แล้วก็ง่ายนะ คือฟังแล้วเข้าใจ
เข้าใจครับครับ
พ่อมดปลดหนี้
ตีแตกกันที่วลีไปเลยใช่ครับ
นะ เพราะฉะนั้นปลดหนี้แน่นอน อ่า ก็ ก็เข้าอยู่ในหลักของการง่าย
โฟกัสให้ ใช่ครับ
อืม
โฟกัสให้ถูกกับจุดของผู้บริโภคเราจะอยู่กลุ่มไหน
ครับ
คุณจะไปตลาดไหน คุณ คุณเลือกตลาดเลย
อืม
เพราะวันนี้เนี่ยประชากรทั้งโลกเนี่ย หกพัน กว่าล้านคนเนี่ย คุณเลือกเอาสักกลุ่มหนึ่ง
อืม อืม
ทำอะไรก็รวยได้ครับ
อืม
มันไม่ต้องมาเป็นเรื่องของปลดหนี้ มันมีอีกหลาย ๆ กลุ่มอะที่จะจะใช้คุณปากกา
อืมอืม
แค่ปากกาแท่งเดียวเนี่ยนะครับ คุณเลือก คุณจะขายกลุ่มไหน กลุ่มนักธุรกิจก็จะเป็นปาร์เกอร์ถูกไหมครับเห็นไหมครับถ้ากลุ่มเด็กนักศึกษาก็จะเป็นพวกเลเซอร์แท่งละห้าบาทถูกไหมครับ
อืมอืม อืมอืม อืม
คุณต้องเจาะกลุ่มตลาดให้ถูก อันนี้สำคัญ
เอากลับมาถึงคนทำงานนิดหนึ่ง
ครับ
ผมลองยกตัวอย่างเล่นๆนะ สมมติเป็นนักบัญชีอย่างเงี้ย
ครับ
นะ เขาควรจะ ดูการตลาดยังไง ควรจะต้อง branding ตัวเองยังไง ให้มันง่าย ให้มันดูน่าสนใจเทรนเนอร์ป๊อกพอจะมีข้อแนะนำยังไงบ้างครับ
ครับ นักบัญชีเนี่ยนะครับ ก็คือ character ก็คือหนึ่งต้องมีความสุขุมรอบคอบ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันยุคมันเปลี่ยนไปแล้วครับ
ครับ อืม
ไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้ว เดี๋ยวนี้นักบัญชีเปรี้ยวซ่าเยอะแยะเลยครับ
อืม อืมอืม
แล้วทำให้คุณมีความสามารถในการในการเขาเรียกบริหารจัดการงานได้ดีขึ้นด้วย
อืมอืม
เพราะมันดูกระฉับกระเฉงคล่องตัวไปหมดแต่หลายคนก็คือทำให้ตัวเองดูเป็นคุณป้าเฉิมเบอะ
อืมอืมอืม อืมอืม
ผมมีนักบัญชีคนหนึ่งครับตัวแม่เลยครับ ตอนนี้ท่านดังมาก
ครับ อืมอืม
นะครับ
อืม
ยกตัวอย่างก็คือขออนุญาตประกาศนิดนึงโค้ชศิริรัตน์ตันสิรินี่คือนักบัญชีตัวแม่เลยครับ
อ่า ครับอ๋อเมื่อก่อนแกเคยเป็นนักบัญชีมาก่อนเนาะ
เปลี่ยนตัวเองมาเป็น นักบัญชีเฉิมเบอร์เลยครับ ถ้าใครรู้จักเขาครับเนี่ยครับที่เป็นเจ้าของตำนานหลักสูตรปลุกยักษ์
ครับ ปลูกยักษ์นะครับอืม
เห็นไหมครับ มาแรงบันดาลใจให้คนเป็นพันๆเป็นแสนๆคนทั่วประเทศได้แต่ถ้าหากว่าวางตัวเองไว้ที่นักบัญชีวันนี้เป็นไงครับ
อืมอืม
ก็เดือนหนึ่งคงจะไม่เกิน
อืม
ห้าหมื่น บาทแล้วครับ
อืมอืม
แล้วถ้าหากว่าเราขายจุดขายของเราเป็น
อืม
นะครับ สร้างสินค้าให้ตัวเองได้ คุณก็จะสร้างรายได้แบบมหาศาลเลย
อืมอืม
นะครับ อย่าคนไทยเนี่ยชอบเอาสมการมาแทนแบบนี้ครับ ก็คือ
ครับ
อ่ารายได้นะครับ บวกเวลาเท่ากับเงินนะครับ
อืม
เวลาของเขาก็คือ แปด ชั่วโมง
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่คุณจะต้องใช้เนี่ยมันจะต้องแบบใช้ให้หมดนะ แล้วใช้เต็มที่นะ
อืม ไม่ใช่แปดชั่วโมงใช่ไหม
นะครับ ไม่ใช่แปดชั่วโมงครับ
ต้องเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมง
มหาเศรษฐีทั่วโลกเนี่ยครับเขาใช้เวลาถึง สองร้อยสี่สิบ ชั่วโมงโดยเฉลี่ย
ต่อ
ต่อหนึ่งวัน
ต่อหนึ่งวัน
เขามีเวลาเพิ่มขึ้นอัตโนมัติเลยครับ โดยการ manage คน สิบ คน
อ่า นั่น นั่นหมายความว่าถ้าเกิดตัวเองมีเวลาเนี่ย มีเวลาตื่นอย่างเดียวสัก สิบสี่ สิบห้า ชั่วโมงแต่พอใช้เวลาของคนอื่นด้วย
ใช่ครับ อ่า
เวลาก็เยอะขึ้น
ใช่ครับ
เทรนเนอร์ป๊อปบอกว่าคนเป็นเศรษฐีเนี่ยใช้กัน สองร้อยสี่สิบ ชั่วโมงต่อวัน
ใช่ครับ
แปลว่าต้องทำงานผ่านคนอื่นใช่ไหมฮะ
ครับสิบ เท่าในการจัดการคน
อืม
ฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าเราเรียนรู้ในเรื่องของการทำ branding ดีๆ branding เนี่ย
อืม
ก็คือการตลาดเนี่ยครับ มันมีมูลค่ามหาศาลเหลือเกิน
อืม อืม
อย่างเช่นเสื้อสองตัวนะครับ ใช้ผ้าคัตตอนเหมือนกัน
อืม
แต่อีกตัวนึงเนี่ยมีโลโก้แปะ
ครับ
อีกตัวนึงไม่มีโลโก้แปะคุณภาพทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะเลย
อืมอืม อืมอืม
คือ ผมยี่ห้อเป็นยี่ห้อ A แล้วกันนะฮะ คนทำงานจะรู้จักนะครับ
อืม
ยี่ห้อ A เราจะไม่คอนเซนเซอร์
อ่าเอายี่ห้อ
<laughs> ยี่ห้อ A นะครับยี่ห้อ A
A ยี่ห้อ A นะครับ
นะครับ สองยี่ห้อเนี่ย ถ้าพี่บอยเลือกปุ๊บอีกตัวหนึ่งแบบเดียวกันเกรดเดียวกันขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท อีกตัวหนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อย คุณเชื่อไหมครับ
อืม
แค่เอาคำว่า A มาติดเนี่ย
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยจะถูกขึ้น
ราคาขึ้นเลย
จะจะถูกเคลื่อนเร็วกว่าไอ้ตัว หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อีก
โอ้ แล้วขายดีกว่าด้วย
ใช่ ขายดีกว่าด้วย
คือแพงกว่าไม่ได้แปลว่าออกช้ากว่าแพงกว่าแล้วยังออกเร็วกว่าอีกต่างหาก
ครับ ใช่ครับใช่ครับ นี่คือการของการสร้าง
อืม
branding นะครับ ถ้าหากว่าเราวางแผนกลยุทธ์ตลาดกลุ่มผู้บริโภคของเราได้ถูกต้อง
อืม
เราก็สามารถเลื่อนชั้นตัวเองขึ้นมาได้เร็วขึ้น อันนี้สำคัญเลย
อืม
สินค้าของคุณที่เกิดขึ้น
อืม
คุณจะขายใคร
อืมเพราะฉะนั้นเอากลับ
อันนี้ครับไปต่อไม่ได้
กลับมาเป็นคนก็ต้องตอบตัวเองด้วย
ครับ
ว่าตัวฉันเนี่ยฉันจะขายใคร
ใช่
อย่างเมื่อสักครู่เนี่ยบอกว่าเป็นนักบัญชี
ครับ
อ่ามีเจ้านายก็ต้องขายเจ้านายถูกไหม
ครับ ใช่ใช่ครับ
อ่าถ้าเกิดเป็นหัวหน้าสมมติเอาคุมโรงงานอยู่เป็นเจ้าของธุรกิจแล้วกันอ่าต้องขายลูกน้องนะ
ครับ ครับ
มันจะต้อง branding ยังไงไอ้หัวหน้าเนี่ยจะขายลูกน้องเนี่ยมีคำแนะนำไหมฮะ
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยครับ คือแบบอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอน
ครับ
คือถ้าหากว่าเราเป็นนายแล้วเนี่ย แล้วเราเป็นแบบที่ดี คุณแทบจะไม่ต้องพูดอะไรสักคำหนึ่งนะครับอยากให้ลูกน้องมาเร็วใช่ไหมครับ
อืม
คุณเป็นแบบเลย
อืม
คุณมาเจ็ดโมงคุณมาแล้วเนี่ย
เออมาแล้วหรือยังใช่ไหมเจ้านายมายัง
ผมถามว่า จะมีลูกน้องคนไหนกล้ามาสาย ถูกไหมครับเนี่ยก็คือการ
อืม
branding
แต่ถ้าแม้แต่นายก็มาสาย
ครับ ไม่ต้องห่วงครับมาสายทั้งโรงงาน
แล้วก็ไปชี้นิ้วบอกลูกน้องบอกมาเร็วๆแล้วก็ไม่มีใครมา
ใช่ครับ ไม่มีใครมาเหมือนกัน
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการ branding ของตัวเจ้านายการทำการตลาดคือทำตัวเองให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน
ครับ branding ครับ ครับเราอย่าลืมนะครับว่าเราเนี่ยนะครับคือแบรนด์ที่ดีที่สุดของโลกนะครับ
อืม น่าสนใจ อืม
ประเทศไทยผมยกตัวอย่างไม่ได้โฆษณาโออิชินะครับ คุณตันเนี่ยนะครับเปลี่ยนตัวเองเป็นแบรนด์ไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ อ่า
ไม่ว่าจะชาเขียวยี่ห้อ เดิมทำชาเขียวแล้วก็ขายแล้วด้วยมาทำยี่ห้อใหม่ซึ่งตัวเองเป็นแบรนด์ผู้บริโภคจะตามแบรนด์ของผู้ของเจ้าของผลิตภัณฑ์นะครับ
อืม ตามคุณตัน
ตามคุณตัน
ไม่ได้ตามแบรนด์ชาเขียวแล้ว
ไม่ได้ทำแบรนด์ชาเขียวเลยคือชาเขียวตอนนี้มีเป็นร้อยร้อยเจ้าแต่ถามว่าถ้าเจ้าที่ตอนนี้คนไทยนิยมก็ไม่พ้นแจกพอเช่ของของท่าน
ครับ ครับ อ่าก็ก็
ก็ต้องยอมรับ
ก็คุณตันนี่แหละพูดยังไงก็ตามคุณตันเพราะฉะนั้น branding หรือการตลาดก็มีค่าอย่างนี้นี่เองนะครับ
ครับก็ต้องตามนี้แหละ ครับ ใช่ครับ ครับทำตัวให้เป็นแบรนด์ครับ
เอาละครับ เอ่อ อยากจะให้ฝากแนวคิดนะครับถึงผู้ชมของเราอีกสักนิดหนึ่งนะครับว่าถ้าเกิดเขาจะต้องเริ่มทำ
ครับ ครับ
branding ตัวเองเริ่มทำการตลาดตัวเองเนี่ยถ้าเกิดเอาแนวคิดสักข้อหนึ่งเนี่ยที่สำคัญที่สุดมันคืออะไรครับ
ครับ ครับก็คือง่าย ซ้ำทำบ่อย
อืม
ง่ายซ้ำทำบ่อยครับ
หมายถึงดูแล้วง่าย
ครับง่ายๆ
นะ เอ่อ
ซ้ำๆทำบ่อยทำเป็นประจำเนี่ยครับคำว่าแบรนด์
อื
คือถ้าหากว่าอยู่ในวลีสามวลีนี่คือง่ายซ้ำทำบ่อยเนี่ย
ม อืม
มันจะติดตาไปอัตโนมัติเลยครับ
อ๋อ
ไปไหนเขาก็รู้แล้วว่าเอ้ยเนี่ยไอเนี่ยมันขายประกันไอเนี่ยขายประกัน
อ๋อ อืม อืม
ยุคหนึ่งประกันเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของแมลงสาบเห็นไหมครับ
อืมอืมอืม
กลับเอามาทำเป็นเรื่องของตีกรุงเทพประกันภัย
อืม
ถล่มทลายเลยครับจากจากจาก
อืมอืม ก็โดยการสร้างแบรนด์การตลาดนี่เอง
คำว่าแมลงสาบ สร้างแบรนด์การตลาดนี่เองครับคือ
นะครับ
วันนี้อย่าหนีเรื่องแบรนด์ครับให้คุณศึกษามันแล้วก็ใช้มันประโยชน์จากมันให้เต็มที่ครับ
อืม ครับนะครับท่านผู้ชมครับ เรื่องของการตลาดไม่ได้ใช้สำหรับคนที่ทำธุรกิจแต่เพียงอย่างเดียวนะครับสำหรับพวกเรานะครับที่ทำงานอยู่ในองค์กรหรือใครก็แล้วแต่เรื่องการตลาดก็เป็นเรื่องที่จำเป็นด้วยนะครับเอาละครับวันนี้เนี่ยเวลาก็คงจะหมดแล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการแค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนนะครับในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ผมกับเทรนเนอร์ป๊อปครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยคั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรล ตราสามแม่ครัว
เบต้าคิงช่วยท่านได้ ไว้วางใจเบต้าคิง